สวัสดีทุกท่านนะครับ ต้อนรับสู่ ZFX Education Series ซีรีส์ที่จะมอบความรู้การเทรด Forex ให้กับคุณตั้งแต่ Basic Intermediate และไปจนถึง Advanced เลยครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับ เราจะเริ่มต้นชุดความรู้เรื่องของ Fibonacci Fibonacci คืออะไร เกี่ยวข้องยังไงกับการเทรด วันนี้เราจะมาเล่าให้ฟัง ไปชมกันเลยครับ โอเคครับ มาเข้าสู่เนื้อหากันเลย วันนี้นะครับเราจะพูดเรื่องของ Fibonacci ว่าคืออะไร แล้วก็เกี่ยวยังไงกับการเทรด เชื่อว่าหลายๆท่านนะครับ ถ้าเคยเทรดมา เคยศึกษาความรู้การเทรดมา น่าจะเคยได้ยินนะครับ Fibonacci มาบ้างแล้วนะ ซึ่ง Fibonacci เนี่ยก็จะมีหลักๆนะครับ retracement กับ extension เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราได้เรียนกันนะครับ แต่วันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมาพูดถึงที่มาที่ไปนะครับ แล้วก็พื้นฐานนิดนึงของ Fibonacci ก่อนนะ แล้วเอาไปใช้ยังไงในการเทรดนะครับ ไปไปดูกัน Fibonacci นะครับ อย่างแรกเลยคืออะไร Fibonacci นะ เอาประโยคหรือคำเดียวสั้นๆเลย มันคือลำดับตัวเลขครับ คือลำดับตัวเลขอะไรนะครับ นี่นะครับ บรรทัดถัดมา ลำดับตัวเลข Fibonacci นะครับ ก็จะประกอบไปด้วย หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม ห้า แปด สิบสาม ยี่สิบเอ็ด สามสี่ ห้าสิบห้า แปดสิบเก้า หนึ่งร้อยสี่ ไปแบบนี้เรื่อยๆเรื่อยๆ มีบางท่าน ฟังแล้วแบบ ฮะ แล้วเลขพวกนี้มันมาได้ยังไงครับคุณ มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงนะครับ เกิดจากนี้ครับ สมการทางคณิตศาสตร์นี่ครับที่เห็น อ่ะมึนกันไปใหญ่ อ่ะ สมการคณิตศาสตร์คืออะไร fn นะครับ fn ลบหนึ่งบวก fn ลบสอง เมื่อ n มากกว่าหรือเท่ากับสาม โอ้โห นะครับ เมื่อนะครับลำดับ fn ซึ่ง เอฟ หนึ่ง เท่ากับหนึ่ง เอฟ สอง เท่ากับสอง อ่ะ เอาเป็นว่าถ้าใครนะครับ อ่ะ เก่งคณิตศาสตร์ อ่ะ ไม่ว่ากัน เอาสูตรไปใช้นะครับ คำนวณ แต่นะครับ เอาเป็นแบบบ้านๆ ตามภาษาคนไม่เก่งคณิตศาสตร์นะครับ ให้เราเนี่ย ไม่ต้องจำ ไม่ต้องจำสูตรนะ ไม่ต้องจำสูตรนะครับ ไม่ต้องสนใจ นะ ให้เราดูแค่นี้ครับว่ามันเกิดจากสิ่งนี้ครับ เอาหนึ่ง บวกกับหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่ครับ สอง ใช่ไหม หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองใช่ไหมครับ หนึ่งบวกกับหนึ่งเท่ากับสอง เอาสองบวกกับหนึ่งเป็นเท่าไหร่ครับ สาม อ่า จับทางได้ยัง เอาสามบวกกับสองเป็นเท่าไหร่ครับ ห้า เอาห้าบวกกับสามเป็นเท่าไหร่ครับ แปด เอาแปดบวกกับห้าเป็นเท่าไหร่ครับ สิบสาม บวกแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ ก็จะได้เลขถัดไปนะครับ เนี่ยครับ บวกไปเรื่อยๆ เห็นไหม มันจะได้เลขถัดไปพอดีเลย อ่า เนี่ยแหละครับ คือเอาอะไร เอาตัวหน้าบวกตัวหลัง ตัวหน้าบวกตัวหลังไปเรื่อยนะครับ จนได้เลขถัดๆไป เนี่ยคือวิธีการในการเกิดเลขลำดับ Fibonacci นะ ไม่ต้องจำสูตรสมการก็ได้นะครับ ให้เราเข้าใจว่า อ่า มันเกิดจากการบวกกัน ทีนี้นะครับ Fibonacci ตรงเนี้ยผมเขียนตรงนี้ว่าแล้วก็โยงว่ามันคือ Fibonacci number คืออันนี้ผมใช้คำว่าลำดับใช่ไหมคือมันจะเรียงไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆนะครับลำดับมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะไปเรื่อยๆ แต่นะครับถ้าเราสมมุตินะผมพูดว่าเลขสิบสามเนี่ย เลขสิบสามเนี่ย คืออะไรนะครับคือเลขที่เป็น Fibonacci number ก็คือเป็นจำนวนของ Fibonacci นั่นเอง นะเพราะฉะนั้นแล้วมันเป็นแค่คำนะครับ จริงๆถ้าเกิดให้พูดภาษาคณิตศาสตร์เขาเรียกว่าเป็นพจน์นะแต่ละพจน์เนี่ยแต่ละพจน์นะครับคือแต่ละเลขตรงเนี้ยเขาจะเรียกว่า Fibonacci number คือจำนวน Fibonacci อ่ะเอาเป็นว่าเข้าใจแค่นี้ นะครับเพราะงั้นสรุปนะ Fibonacci คือลำดับตัวเลขนะครับแค่นั้นจบเลยโน้ตก็คือวันที่ยี่สิบสามพฤศจิกาของทุกๆปีเนี่ยเขาจะถือให้เป็นวัน Fibonacci Day นะครับเพื่อเป็นเกียรติให้กับคุณเลโอนาร์โด โบนัชชีอ่าเพราะฉะนั้น Fibonacci นะครับถูกคิดค้นโดยคุณเลโอนาร์โด โบนัชชี นั่นเองนะครับก็เลยให้เป็นเกียรติไว้ถามว่ามันยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะครับทำไมครับเขาถึงให้เกียรติกันขนาดนี้เพราะว่า Fibonacci เป็นตัวเลขมหัศจรรย์นะครับมหัศจรรย์ยังไงนะครับมหัศจรรย์ก็คือเป็นเลขที่มีอยู่ในธรรมชาติ สไลด์นี้ครับ Fibonacci เป็นเลขที่มีอยู่ในธรรมชาติจากที่ทุกท่านเห็นนะครับทุกท่านจะเห็นนะครับภาพขวานี่คืออะไรเปลือกหอยและภาพซ้ายคืออะไรคือคือลำดับตัวเลข Fibonacci ใช่ไหม แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับคุณจะเห็นว่า เลขภาพขวาเนี่ย เมื่อนะครับเอาสัดส่วนนะเรียกว่าสัดส่วน Fibonacci เอาไปวาดหรือคำนวณแล้วตามสัดส่วนเนี่ย สิ่งที่อยู่ในธรรมชาติหลายๆอย่างนะครับต้องบอกว่าหลายๆอย่างเลย เป็นไปตามหลักของ Fibonacci เป็นไปตามลำดับเลข Fibonacci ซึ่งตรงสิ่งนี้นะครับเป็นอะไรที่ว้าวมากต้องใช้คำว่าว้าวมากจริงๆนะครับเป็นความจะบอกว่าบังเอิญหรือเป็นสิ่งที่ธรรมชาติสร้างขึ้นหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ มันพอดีพอดีเหลือเกินนะครับในโครงสร้างต่างๆความสวยงามอย่างเงี้ย ที่สวยๆส่วนใหญ่จะเป็นไปตามเลข Fibonacci อ่าคุณอาจจะเคยเห็นเขาเรียกว่าเคยได้ยินนะกันบอกว่า golden ratio หรือใบหน้าที่สวยต้องทองคำอย่างเงี้ยเป็นตัวเลขไงจริงๆคือสัดส่วน Fibonacci นะครับ คนที่แบบหน้าตาสวยๆหรือโมนาลิซาอย่างเงี้ยที่สวยๆก็ก็มีเลขสัดส่วน Fibonacci ตามนั้นนะแล้วก็นะครับไม่เพียงเท่านั้นนะเดี๋ยวเดี๋ยวมีสไลด์ถัดไปครับในธรรมชาติมีหลายอย่างทีนี้จะเห็นว่าไงครับก็จะไล่สามสิบสี่ไปยี่สิบเอ็ดลงมาสิบสามไปแปดนะครับตัวก้นหอยเนี่ยขดก้นหอยนะครับ พอเอามาแบ่งสัดส่วนแล้วก็จะได้เป็นตัวเลขลำดับฟิโบ นะสไลด์นี้นะครับเห็นไหมต่อให้เป็นกาแล็กซี่ครับก็ เป็นไง ภาพนี้ครับนะครับ ก็เป็น Fibonacci สามารถทำเป็นนะครับสัดส่วนของ Fibonacci ได้เช่นเดียวกัน มหัศจรรย์ไหมครับนะครับเปลือกหอยหรือจะเป็นเนี่ยครับบันไดวน หรือจะเป็นพืชพันธุ์ต่างๆหรือจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรในในดอกทานตะวันเขาเรียกเกสรหรืออะไรครับตัวตัวตรงกลางของดอกไม้หรือต่างๆอะไรเงี้ยก็เป็นเลข Fibonacci หรือจะเป็นนะครับสิ่ง ก่อสร้าง ตอนแนวนี้ครับก็สามารถเป็น Fibonacci ได้ อันนี้อาจจะเป็น สามสิบสี่ ใช่ไหม ยี่สิบเอ็ด สิบสาม ไป แปด ไป ห้า ไป สาม ไป สอง ไป หนึ่ง อะไรเงี้ยครับ คือมันก็เรียงอย่างนี้ได้ เพราะฉะนั้นแล้ว Fibonacci มีอยู่ในธรรมชาติ จึงเป็นตัวเลขที่มหัศจรรย์มากๆที่ที่เกิดการค้นพบขึ้นมาแล้วเอาไปใช้กับสิ่งต่างๆธรรมชาตินะครับ พอเป็นอย่างนี้เนี่ยนะ พอพอด้วยความว้าวขนาดนี้นะครับ แน่นอนพอเกี่ยวอะไรกับการเทรด นักเทรดนะครับก็เลยนำนะครับตัวเลข Fibonacci เนี่ยมาประยุกต์ต้องใช้คำว่าประยุกต์ไม่ได้ใช้ตรงๆนะครับมามาประยุกต์ใช้ในการเทรด โดยนะครับสิ่งที่นำมาประยุกต์ใช้ก็คือ ตัวเลขเลเวล Fibonacci level ต่างๆเหล่านี้ จะนำมาใช้ในการหาแนวรับ แนวต้านและเป็นจุดกลับตัวของราคา นั่นเองนะหรือถ้าใคร advance ก็นะครับสามารถใช้ Fibo ในการวัดเป้านะ target ได้เช่นเดียวกันนะน่าจะ advance ไปช่างมัน เอาเป็นว่านะครับหลักๆแล้ว Fibo สามารถใช้ดูนะครับอะไรที่จะเป็นจุดที่เป็นแนวรับแนวต้านราคาน่าจะกลับตัวโซนนี้นะนะครับประมาณนี้นี่คือการใช้ Fibonacci ในการเทรดนะครับ ภาพตัวอย่าง สอง ภาพที่เอามาฝากกันในวันนี้นะครับ ภาพแรกเนี่ยภาพที่ หนึ่ง อันนี้นะ ก็จะเห็นว่านะครับเทรนเป็นนะครับอันนี้เป็นตัว high อันนี้เป็นตัว low ใช่ไหมเทรนนะครับอ่าก็อาจจะเป็นแบบนี้ฟึกฟักลงมา เสร็จแล้วนะราคาก็ทะลุนะครับ มีการเปลี่ยนเทรนนะ อ่าเสร็จแล้วตรงช่วงสวิงเนี่ยของการที่จะลงมาว่าถึงเท่าไหร่แล้วค่อยขึ้นต่อตามเทรนนะครับ ตรงช่วงนี้เขาใช้ Fibonacci เข้ามาช่วย ในการหาว่าราคาจะสวิงแล้วมากลับตัวตรงไหน นะครับซึ่งอันนี้เขาเรียก Fibonacci อ่า Fibonacci retracement นะ นะครับก็จะเห็นว่าตัวเลขหลักๆนะครับที่นำมาใช้ก็จะมี ศูนย์จุดสามแปดสอง ศูนย์จุดห้า หรือ หกสิบเอ็ดจุดแปด ก็คือ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด นั่นแหละ นะครับซึ่ง สาม เลขนี้นะครับเป็น สาม เลเวลที่สำคัญที่ใช้นะครับในการตี Fibo และหาจุดกลับตัวของราคา นะครับโดยที่ต้องโน้ตไว้นิดนึงว่าจริงๆเลขนะครับห้าสิบ หรือ ศูนย์จุดห้า เนี่ย ไม่ไม่ได้ไม่ได้เป็นไปตามหลักลำดับของ Fibonacci ซะทีเดียวนะครับแต่ว่าอันนี้เอามาประยุกต์ใช้นะครับในเชิงการเทรดก็อย่างที่บอกไม่ได้เอามาใช้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมีการประยุกต์ปรับเปลี่ยนให้เข้ากันกับการเทรดนะครับเลขห้าสิบตรงนี้จริงๆไม่ใช่เลข Fibo หรอกนะแต่ว่าก็เอามาใช้นะครับเป็นมันจะเป็นเลขการเขาเรียกว่าไง pivot นะครับของของ ของทฤษฎีดาวมากกว่านะครับของการสวิงของราคา ครึ่งหนึ่งคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซะมากกว่านะครับเอาเป็นว่าให้จำไว้นะครับ สามสิบแปดจุดสอง ห้าสิบ แล้ว หกสิบเอ็ดจุดแปด สามเลขนี้ นะครับหาโซนจุดกลับตัวราคาแล้วเป็นไงครับราคากลับตัวจากโซนนี้แล้วขึ้นต่อ ขาลงกันบ้างนะครับ อันนี้ก็ราคาเห็นไหมครับ มีการทะลุลงมาอ่ะ เราก็จะหานะครับว่าจากนะครับ ยอดนี้นะครับถึงยอดนี้เนี่ย นะครับ ยอดที่ผมวงกลมบนกับล่างเนี่ยนะครับ มันจะไปกลับตัวตรงไหนแล้วค่อยลงต่อ ปรากฏว่าก็เราตี Fibo เราก็จะได้มา สาม แนวของราคา นะครับ ที่ หกสิบเอ็ดจุดแปด ห้าสิบ สามสิบแปดจุดสอง ปรากฏว่าราคาก็มาถึงที่แนว หกสิบเอ็ดจุดแปด แล้วก็กลับตัวลง นั่นเอง นะนี่ก็คือการนำไปประยุกต์ใช้นะครับของ Fibonacci เดี๋ยว อี พี หน้าครับ อี พี ถัดไปเราจะมาเริ่มสอนกันเลยว่า Fibo นะครับมีกี่แบบแล้ว Fibo Retracement นะครับเราจะมาเรียนกันใน อี พี หน้า ว่าใช้ยังไงในการเทรดนะครับโอเค ก็สำหรับ อี พี นี้นะครับสั้นๆไม่มากไม่น้อยมีเพียงเท่านี้ ถ้าชอบฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดทุกคลิปของเราที่จะลงให้ทุกสัปดาห์สำหรับ อี พี นี้มีเพียงเท่านี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ